เครื่องบินกำลังจะขึ้นแล้ว <laughs> เฮ้ยสบาย <laughs> เออเออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเอออะไรโอ้ยเอ้ยไอ้ยังวะเนี่ยโอ้ยโอ้ ยเออเออตายตายกูตายเออไม่ไหวแล้วอยากอ้วก เครื่องบินมาอะไรวะเนี่ยโอ้ย
อือจ๊ะเอ๋
เอ้ย
หืม จูบเลยก็ได้นะพี่
เอ้ยเออเออขอขอโทษครับเออขอโทษนะ
เอ้ย ขอโทษทำไม จูบเลยก็ได้นะ หนูไม่ว่าหรอก
เออจะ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 บ้าเหรอเธอเป็นใครกันนะเนี่ย
พี่ไต้ฝุ่น หนูดาหลาไง จำไม่ได้หรอ
เออ
หืม หนูคุยแชทกับพี่ทุกวันอะจำหนูไม่ได้ซะละ
ดาราที่คุยแชทกับพี่ทุกวันนะนะ
ใช่แล้ว ทำไมพี่ถึงจำหนูไม่ได้เนี่ย หนูเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนเก่าของพี่ไง
เออโอ้ยตอนที่ฉันเรียนมห้ามหกโรงเรียนนั้นน่ะเธอยังอยู่ปสี่ปห้าอยู่เลยมั้งเธอโตขนาดนี้แล้วใครไปจำเธอได้อ่ะ
หืม คิดถึงพี่จังเลยอะพี่ไปเรียนต่อโทตั้งหลายปี มาให้หนูก่อนหน่อยดิ
เอ้ยจะบ้าเหรอจะมากอดกันได้ยังไงเล่า
ก็คิดถึงอะกอดไม่ได้เหรอ ไม่ได้เจอพี่ตัวเป็นๆตั้งหลายปี ได้แต่คุยในแชทอะ
เออไม่ได้นี่แล้วว่าแต่เธอมารอฉันทำไมเนี่ย
เอ้า ก็พี่บอกหนูว่าวันเนี้ยพี่จะกลับมาอยู่ที่บ้านหลังเก่า แล้วก็จะมาหาโรงเรียนสอนไม่ใช่เหรอ
เออก็ใช่แต่ไม่เห็นเธอต้องมาดักรอรับฉันเลยเนี่ย
ไม่ได้ดิ พี่กลับมาทั้งทีอะหนูคิดถึงพี่จะตาย หนูต้องมารอรับอยู่แล้ว
เออ งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
พี่จะไปไหนอะไปด้วยดิ
คือฉันกำลังจะไปดูที่ที่ฉันเช่าไว้สอนพิเศษอ่ะ
อ๋อ สอนพิเศษงั้นเหรอ
อืม
งั้นเดี๋ยวหนูไปด้วยนะพี่
เออเออจะไปทำไมอ่ะ
เออนะ หนูอยากไปด้วยนะ
เออ ก็แล้วแต่แล้วกัน
<laughs> พี่ไต้ฝุ่น
นี่ทุกคนดูท่าทางจุดใหม่โอ้โหทุบผุนเป็นไฟกระโดดเตะไฟอีกฮะ หล่อเลยทุกคนนะแล้วก็ชุดมาใหม่นะฮะทุกคนครับดูหูยเหมือนแบบเป็นเจ้าชายอะไรนี่นะมีแสงแบบเขียวๆรอบตัวด้วยนะดูเลยสุดยอดหล่อนี่ skin ปืนอ้าโอ้ยสองควงใหม่โอ้โหอลังการวะสำหรับ skin นี้นะทุกคนครับก็เพิ่มอัตราการยิงสองแล้วก็ความเร็ว reload หนึ่งนะโอ้ยอย่างโกง
อืม ตรงนี้นะเหรอ ที่พี่จะเช่าสอนพิเศษอ่ะ
อืมเจ้าของให้โต๊ะตัวนี้แหละพี่ว่าจะรับติวหนังสือสอนพิเศษอะไรไปก่อนน่ะระหว่างนี้ก็จะหาสมัครตามโรงเรียนต่างๆด้วย
นี่พี่ก็มาสอนโรงเรียนเก่าดิ พวกหนูยังเรียนอยู่เลยนะ ยังเรียนไม่จบเลย
ก็อยากกลับไปสอนอยู่แหละแต่ลองโทรไปถามแล้วว่าตอนนี้ครูเต็มต้องรอไปก่อน
อ๋อ พูดถึงตอนโรงเรียนเก่าแล้วอ่ะก็นึกถึงตอนที่พี่ยังเรียนอยู่เลยเนาะ
เฮ้ยตอนนั้นนะนะเธอคอยมาเกะกะฉันทุกวันเลยทั้งเช้ากลางวันเย็น
เกะกะที่ไหนกันเล่าหนูแค่อยากจะไปอยู่ใกล้ๆพี่เฉยๆอ่ะ
เออนี่ ฉันขอบใจนะที่เธอแบบชื่นชอบในตัวฉันน่ะแต่ตอนนั้นเธอเป็นเด็กอ่ะยังพอเข้าใจได้แต่ตอนนี้เธอโตเป็นสาวแล้วนะจะมาตามฉันเหมือนตอนนั้นน่ะคงไม่ได้แล้วแหละ
ได้ดิทำไมจะไม่ได้หนูตามพี่มาตั้งนานอยู่ดีๆพี่จะมาห้ามให้หนูอยู่ใกล้พี่เนี่ยนะ
ไม่ไม่ได้ว่าห้ามแต่แค่แบบมันอาจจะดูไม่ดีอ่ะ
ถ้างั้นอ่ะพี่เปิดรับสมัครหรือยังล่ะสอนพิเศษของพี่อ่ะ
เออก็ว่าจะเริ่มเปิดวันนี้แหละ
โอเคงั้นหนูสมัครคนแรกเริ่มสอนกันเลย
เอ้ยจะจะบ้าเหรอไม่ต้องทำแบบนี้ไม่ได้
ไม่หนูจะอยู่ใกล้พี่หนูจะเรียนพิเศษมาเลยเริ่มสอนกันเลยจะได้อยู่ใกล้กันทุกวัน
เออจะบ้าเหรอฉันจะสอนเธอคนเดียวได้ไงกันเล่าอย่างน้อยก็ต้องมีสักสามสี่คนอ่ะ
อะไรกันอ่ะ เออว่าแต่พี่ไต้ฝุ่นพี่ไปเรียนมาก็ตั้งหลายปีอ่ะตอนนี้พี่มีแฟนหรือยังอ่ะ
เออมาถามเรื่องนี้ทำไมกันนะ
เออน่าหนูถามพี่ก็ตอบดิ
เออ ก็ ยังไม่มีหรอก
<laughs> โอเค
โอเคอะไรกัน
เออน่างั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวหนูอาจจะไปช่วยถามเพื่อนๆที่โรงเรียนเก่าให้ให้มาเรียนพิเศษด้วยกันเอาไหม
เออ
พี่จะได้ช่วยสอนพิเศษหนูสักทีไง
เออ ก็ดีนะ
<laughs> ถ้างั้นรอแป๊บนะพี่
เออเออขอขอบใจมากนะดาราเอ้ยโหยไม่ได้กลับบ้านนานเลยเนี่ยคิดถึงจังเลยอ่ะเอ้ยเออ
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
บักแตงโมเอ้ยเออก็ขอโทษ
เอ้ย ไอ้ไอ้โรคจิต
เธอขอโทษนะ
แกทำบ้าอะไรของแกฮะหยุดนะมานี่เลย
เออ เอ้ยนี่นี่นี่น้องพี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะน้องโผล่มาเองนะอย่าดิ
หยุดนะอุ้ย หยุดเดี๋ยวนี้
น้องน้องแค่ตามพี่ดิ
หยุดดิวะ
เออ
อ๋อฉันจำแกได้แล้วแกมันไอพี่โรคจิตใต้ฝุ่นใช่ไหม
เออนี่
เฮ้ย
เออ น้องรู้จักพี่ด้วยเหรอ
รู้ดิพี่มันเป็นไอ้โรคจิตประจำโรงเรียนอยู่แล้วนี่ตอนนั้นน่ะตอนที่พี่อยู่ม หก อ่ะตอนนั้นน่ะฉันอยู่แค่ป ห้าแท้ๆอ่ะพี่ยังเดินมาชนฉันแล้วก็แอบหอมแก้มฉันอยู่เลยอ่ะ
อ่า อ๋อจำได้แล้วไอ้น้องผมทองคนนั้นนี่เอง
เฮ้ยโรคจิตชัดๆไปเปลี่ยนชื่อจากใต้ฝุ่นไปเป็นใต้สะดือเถอะไป
เออนี่เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วนะแถมอย่างวันนั้นพี่ก็บอกไว้แล้วด้วยว่าพี่ไม่ตั้งใจอ่ะพี่สะดุดก้อนหินน่ะ
สะดุดก้อนหินแล้ววันนี้อ่ะสะดุดก้อนหินอีกไหมหิมะตกขนาดนี้อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่แต่วันเนี้ยอยู่ดีๆน้องก็โผล่ขึ้นมาเองนะพี่ไม่ได้ผิดซะหน่อยอ่ะ
แล้วใครใช้พี่วิ่งมาเร็วแบบนั้นอ่ะ
แล้วพี่จะไปรู้ไหมเล่าว่าเราอยู่ตรงนี้อ่ะ
เฮ้ย หมู่บ้านเนี้ยเงียบสงบมีความสุขมาตั้งหลายปี แต่พอพี่กลับมาก็เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นเลย นี่ขนาดมาไม่ทันไรอะนะ ก็ทำเรื่องบ้ากามแล้ว ไอ้คนบ้ากามแบบพี่เนี่ย มันต้องโดนแจ้งความจับติดคุกให้เข็ด
เออก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ต้องพูด ตั้งแต่วันนั้น ตั้งแต่ตอนที่ฉันยังเด็ก ฉันอดทนมาตั้งนาน ฉันต้องเสียจูบแรกไป ให้กับผู้ชายบ้ากามแบบพี่ น้อย วันนี้แหละ ฉันจะเอาเลือดหัวของพี่เนี่ยมาล้างปากฉันให้หมด ไอ้เรื่องเฮงซวยแบบเนี้ย
โอ้ ย
จะได้ไม่ต้องเกิดขึ้นอีก
เออเฮ้ยเดี๋ยวดิ
มานี่ มา
ไม่
มานี่เดี๋ยวนี้
แทนแทนแทนนี่ไงคะพี่ไต้ฝุ่น นักเรียนเซตแรกของพี่วันนี้ ครบแล้วนะ พี่ต้องสอนหนูด้วยล่ะ
เออโอโอเคว่าแต่อยู่โรงเรียนนั้นกันหมดเลยเหรอ
ก็ใช่ดิ พี่จำใครไม่ได้สักคนเลยเหรอเนี่ย
ก็บอกว่าไงจำไม่ได้หรอกตอนพี่มหกพวกเราทุกคนยังปห้าปหกกันอยู่เลยนะแล้วพี่ไปจำได้ไงกันเล่า
เฮ้ย ถ้างั้นก็แนะนำตัวกับครูหน่อยดินักเรียนทุกคน
เออหนูชื่อข้าวค่ะ
ข้าว
ค่ะพี่ไต้ฝุ่นเออเออครูไต้ฝุ่นหนูอยู่ข้างบ้านพี่อะค่ะจำได้ไหมคะ
อ๋ออ๋อกูว่าแล้วคุ้นๆน้องข้าวนี่เอง
<laughs> หนูก็ว่าเมื่อวานเห็นใครอยู่บ้านพี่พี่กลับมาแล้วนี่เอง
อืม
ว่าแต่ หนูต้องเรียกพี่ว่าพี่ไต้ฝุ่นหรือว่าครูไต้ฝุ่นล่ะคะ
ก็เอาเป็นว่าแล้วแต่เราสะดวกแล้วกันอยากเรียกพี่ก็ได้อยากเรียกครูก็ได้
ถ้างั้นหนูขอเรียกพี่ไต้ฝุ่นแล้วกันนะคะหนูเรียกมาตั้งแต่เด็กแล้วอะ
อืม
อะไรอ่ะ อยู่ข้างบ้านกันด้วยเหรอ ไม่เห็นจะรู้เลยเฮ้ย เอ้า แนะนำตัวดิ ไม่ยืนขาวอยู่ได้ อยากเรียนแล้วเนี่ย
เออ
รู้ไหม
เออ เออ สวัสดีค่ะ คุณครูไต้ฝุ่น
อืมเราชื่ออะไรนะพี่ก็คุ้นหน้าเราเหมือนกันอ่ะ
เออ หนูชื่อ
หืม
หนูชื่อ
ฮะ
โอ้ย ก็บอกไปว่าชื่อผักชีแค่นี้พูดยากอะไรเนี่ย
เออ เออ
ผักชีอ๋อ น้องคนที่ตอนพี่มหกตอนวันเรียนวันสุดท้ายเอาดอกกุหลาบมาให้พี่แล้วก็มายืนบอกชอบพี่ใช่ไหมพอบอกเสร็จปุ๊บก็หันหลังวิ่งหนีไปเลยอ่ะ
หึ
เออเออ
อะไรนะ เคยบอกชอบพี่ไต้ฝุ่นของฉันด้วยเหรอ
เออ
<laughs> ตอนนั้นพี่ยังไม่ทันพูดอะไรเลยก็วิ่งหนีไปก่อนแล้วนะตอนยังเด็กอ่ะหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มมากตอนนี้ก็ยังสวยขึ้นมากๆเลยนะเนี่ย
เออ ขอบคุณนะคะ
โอ้ย พอพอพอ เรียนได้แล้ว
ครับครับมาแล้วครับเออเอ่อเอย น้องนี่วันนั้นก็ให้ตีหัวพี่ไปทีแล้วนี่ไม่พออีกเหรอ
นี่ตีหัวทีเดียวอ่ะมันไม่พอหรอก ถ้าแลกกับจูบแรกของฉันอ่ะ
เออแล้วจะเอาอะไรอีกล่ะเนี่ย
ไอ้เรื่องพวกนั้นน่ะเดี๋ยวฝากไว้ก่อน ไอ้ที่มาวันนี้คืออยากจะมาถามว่าเปิดสอนพิเศษเหรอ
เอออืมใช่พี่เปิดสอนพิเศษอะระหว่างรอหาโรงเรียนสอน
แล้วคิดค่าเรียนเท่าไหร่ล่ะ
เออก็ไม่แพงหรอกพี่เพิ่งเป็นครูจบใหม่ด้วยอะเดือนละแค่สองพันห้าเอง
ฮะ สองพันห้า
อืมทำไมอะแพงไหมหรอ
นี่ สองพันห้านี่เรียนวันไหนบ้างเนี่ย
ก็เรียนแค่อาทิตย์ละสองวันนะแค่เสาร์อาทิตย์อะ
นี่ แล้วมีนักเรียนแค่นั้นน่ะ เก็บแค่ สองพันห้า จะคุ้มเหรอฮะ
เออสองพันห้านี่คือมันเป็นคอร์สของแค่เสาร์อาทิตย์อะแต่อีกสามคนที่สมัครก่อนหน้านี้เขาเลือกเรียนคอร์สเต็มเลยอะก็คือเรียนพิเศษทุกวันเลยนะจันทร์ถึงศุกร์ตอนเย็นแล้วก็เสาร์อาทิตย์แต่อันนั้นน่ะเดือนละเก้าพันเลยนะพี่คิดว่าเราคงไม่สนใจหรอกก็เลยลองเสนอคอร์สเสาร์อาทิตย์ให้อ่ะ
ฉันเอาคอร์สนั้นด้วย
อ่ะ เอาคอร์สทุกวันเลยเหรอ
ทำไมไม่อยากเจอฉันทุกวันหรอ แล้วที่ยายสามคนนั้นน่ะยังเจอนายทุกวันได้
เออไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ได้ได้อยู่แล้วว่าแต่ทำไมถึง ได้มาอยากเรียนพิเศษกับพี่เนี่ย
<laughs> ก็เพราะว่าฉันน่ะจะจับตาดูพี่ไง ฉันจะไม่ปล่อยให้พี่อ่ะไปทำเรื่องลามกเรื่องน่าอายกับผู้หญิงคนไหนอีก
เออเอ้ย
ถ้าเกิดว่าพี่ทำอีกอ่ะ ฉันก็จะอัดคลิปแล้วก็ไปแจ้งความว่าพี่เป็นครูแล้วก็หลอกเด็กนักเรียนมามีเลยด้วย
เออเอ้ย
<laughs> ต่อไปเนี้ยพี่ต้องอยู่ในสายตาฉันทุกวัน
เออเอ้ยอะไรกันล่ะเนี่ย
<laughs> หืมฉันคิดอะไรดีๆออกแล้วสิ